สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เนี่ยผักกาดหอมหยิบยกเอาเรื่องราวทางการเมืองที่น่าสนใจ ภายในพรรคเพื่อไทยว่าตกลงเนี่ย บ้านไหนคุมกันแน่ เพราะถ้าเกิดวิเคราะห์ในโครงสร้างดีๆเนี่ยจะเห็นว่า ภายในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเยอะมากนะครับทั้งบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นแยกเป็นภาคแยกเป็นโซนอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องนี้ กับอีกเรื่องหนึ่งที่ยังงงๆกันอยู่ก็คือเรื่องของคำว่านายกรัฐมนตรีรักษาการหรือจะใช้คำว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไปเลยอันนี้ต้องถกเถียงกันต่อนะครับ หัวข้อที่ผักกาดหอมให้ไว้วันนี้คือหัวข้อที่ว่าบ้านใหญ่ชินวัตร หัวข้อแบบนี้ก็จริงแต่ว่าเวลาเริ่มต้นเนี่ย ผักกาดหอมบนนิดหน่อยครับบอกว่า ยังมึนๆกันอยู่นะครับสรุปแล้วเนี่ยนะครับนายกลุงป้อมเนี่ยทำอะไรได้บ้าง สงสัยไหมครับ ทำอะไรได้บ้างหรือ ว่าอะไรบ้างที่ทำไม่ได้ ก็เห็นบอกกันว่ายุบสภาก็ได้เห็นบอกว่าปรับครม.ก็ได้โยกย้ายทหารก็ได้โยกย้ายตำรวจก็ได้ แต่ปรากฏว่าพอไปกางตำราดูแล้วเนี่ยนะครับนักกฎหมายนี่ต้องเถียงกันชนิดที่เรียกได้ว่าหัวร้างข้างแตกกันเลยครับได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ว่ากันไปครับตามแต่ละสำนักกัน แต่เอาอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันคือลำดับแรกเนี่ย ต้องย้อนกลับไปที่คำสั่งของสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สองร้อยสามสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คำสั่งนี้เป็นเรื่องมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับต้องใช้คำว่ารักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีกันก่อนต้องไปดูในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีฉบับนี้กันก่อนว่ากันในเรื่องของการรักษาราชการแทนและปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรี คำสั่งนี้เนี่ยนะครับในท้ายคำสั่งเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าในระหว่างการรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ผู้รักษาราชการแทนข้างต้นจะสั่งการใดเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลและการอนุมัติเงินงบประมาณอันอยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรีได้ จะทำได้ต้องได้รับความเห็นชอบจากนายกรัฐมนตรีเสียก่อน นะครับชัดๆนะครับจะทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับความเห็นชอบจากนายกรัฐมนตรีก่อน อ่ะประโยคตรงเนี้ยเอาละถ้ามาตีความกัน แล้วมันจะหมายความว่ายังไง เรื่องที่เกี่ยวกับคน และเรื่องที่เกี่ยวกับเงินพูดง่ายๆนะครับ นายกลุงป้อมเนี่ยต้องไปถามนายกลุงตู่ซะก่อน ชัดๆนะครับคนกับเงินป้อมต้องถามตู่ก่อน ถ้านายกลุงตู่ บอกว่าโอเค บอกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็หมายความว่านายกลุงป้อมก็จัดไปเลยครับสามารถทำได้เลยนะครับ เอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บก็จะมีคนตั้งคำถามอีก แล้วมันจะไปขัดกับคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าล่ะครับเพราะอะไรก็เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย สั่งให้นายกลุงตู่เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวนะครับคำว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็คือหยุดหมดหรือเปล่าล่ะอ่าก็มีคนตั้งคำถามอีกเหมือนกัน การจะให้ความเห็นชอบอะไรก็ตาม หรือว่าการให้ความเห็นชอบตามคำสั่งของสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สองร้อยสามสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยไอ้แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ใช่หรือไม่ใช่ อ่ะตั้งคำถามมาอย่างเงี้ยนะครับเออคิดไปแล้วก็ปวดขมองครับแม่ช่วงนี้นี่ บังเอิญมาอยู่ในช่วงของการโยกย้ายข้าราชการตำรวจด้วยนะครับทหารก็ต้องโยกย้ายพลเรือนก็ต้องโยกย้ายกัน แล้วถ้าเกิดนายกลุงป้อมเนี่ยไปจัดการเองโดยที่ไม่ได้รับความเห็นชอบจากนายกลุงตู่ล่ะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำได้ป่ะ ทำได้หรือเปล่า นะครับหรืออีกทีหนึ่ง คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สองร้อยสามสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับที่ไปออกมาเพื่อรองรับกรณีนายกรัฐมนตรีถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ใช้ในกรณีทั่วไปใช่หรือไม่เช่นกรณีนายกไปต่างประเทศอย่างนี้หรือว่ากรณีที่นายกรัฐมนตรีเกิดป่วยขึ้นมาอย่างนี้แต่ว่าไม่รวมถึงกรณีถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับ ยังไปต่างประเทศเนี่ยลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ถ้าป่วยก็ยกแฟ้มไปเซ็นที่โรงพยาบาลก็ได้ แต่ถ้าหากว่าถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เซ็นไม่ได้แล้วจะทำยังไง นะครับเอาละอันนี้เดี๋ยวต้องไปอ้างอิงจากนักกฎหมายใหญ่อย่างอาจารย์วิษณุเครืองาม เรื่องแต่งตั้งโยกย้ายนายกรักษาการแทนเนี่ย ทำได้เหมือนกับนายกรัฐมนตรีทุกอย่าง ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าสมมติเป็นแบบนี้นะครับคนไม่ใช่แฟนก็ทำแทนได้ทุกเรื่องสิครับใช่ไหมครับยุบสภาก็ได้นะครับงงสิครับได้ด้วยเหรอครับ ก็มีคนตั้งคำถามกลับมาเหมือนกันได้ด้วยเหรอครับอ้าวแล้วปรับคอรอมอล่ะได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูท่าทีแล้วจะมีเก้าอี้ว่างอยู่สองเก้าอี้ด้วยกัน คือกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งถูกศาลฎีกาเนี่ยสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นี่ก็ถูกปปชยื่นฟ้องสมัยที่ยังเป็นนายกอบจสงขลาอยู่เหมือนกันสองเก้าอี้น่าจะว่างลงเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเล่นเก้าอี้ดนตรีมาแล้วครับ และจะมีการปรับคอรมอกันหรือเปล่าล่ะครับ นี่แหละครับ มันคือข้อสงสัยนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยนายกที่ชื่อลุงป้อมเนี่ยจะทำอะไรแทนนายกที่ชื่อลุงตู่ได้บ้างล่ะครับ แต่เอาละครับในขณะที่ชาวบ้านอย่างเราๆท่านๆเนี่ยนะครับกำลังนั่งเกาหัวกันแกลกแกลกเพราะว่าสงสัยนะครับว่าเป็นยังไงกันแน่ตกลง แต่อีกฟากนึงเนี่ยคนใกล้ชิดของบรรดาสามปอเนี่ยเขาซื้อมีดเตรียมไว้เป็นโหลเลยนะครับเหน็บหลังเอาไว้เรียบร้อยนะครับจะอะไรนะครับก็เรื่องของโผโยกย้ายในตำรวจนี่แหละครับที่ดูแล้วน่าจะป่วนมากที่สุด เพราะบังเอิญบังเอิญมันมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนตลอดเวลาเหมือนกันนะครับงานนี้ก็เล่นเอานายกลุงตู่เนี่ยไม่ได้คุมด้วยตัวเองด้วยเห็นทีว่าอาจจะแย่เหมือนกันนะครับเพราะว่าคนที่ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเนี่ยก็บังเอิญอีกเหมือนกันที่ดันไปสนิทแนบแน่นกับโทนี่วูดซัมเข้าให้ เห็นบอกว่าเป็นปอที่สี่หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับคนนี้ไม่ปอดเพราะว่าแอบชนกับนายกลุงตู่มาแล้วนะครับถ้าไม่เชื่อเนี่ยลองไปถามธรรมนัสพรหมเผ่าดูก็ได้ เอาละครับความสัมพันธ์แบบพี่ใหญ่พี่รองน้องเล็กบางทีบางครั้งมันอาจจะสู้ความสัมพันธ์แบบพี่น้องที่คลานตามกันมาไม่ได้ก็ได้นะครับใครจะไปรู้ล่ะครับ สรุปง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันคือมีคนเนี่ยพยายามจะให้นายกลุงป้อมเนี่ยใช้โอกาสนี้เนี่ยแหละครับในการไปรวบอำนาจนายกลุงตู่แล้วก็ไปดึงเอาโผโยกย้ายเอาไปจัดการเองทั้งหมดเลย ส่วนนายกลุงป้อมจะเอาด้วย หรือว่าจะเอาแต่บ่นพึมพำพึมพำว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะเอาอย่างไหนอันนี้ไม่รู้จริงๆครับตอบไม่ได้ครับ แต่เอาละการปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรี อันนี้คืออะไรกันแน่ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยได้บัญญัติเรื่องนี้เอาไว้นะครับ ในมาตรา สี่สิบเอ็ด ครับบอกว่าในกรณีที่นายกรัฐมนตรีไม่อาจจะปฏิบัติราชการได้เนี่ยนะครับก็ให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้ามีรองนายกรัฐมนตรีหลายคนก็ให้คณะรัฐมนตรีนั่นแหละครับมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งก็ได้เป็นผู้รักษาราชการแทน และถ้าไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีหรือมีแต่ปฏิบัติราชการไม่ได้ ก็ต้องให้คณะรัฐมนตรีนั่นแหละครับมอบหมายให้รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งก็ได้เป็นผู้รักษาราชการแทน นี่แหละครับคำสั่งของสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สองร้อยสามสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ออกมาแล้วก็ล้อไปตามมาตรา สี่สิบเอ็ด นี้นะครับ หมายความว่าสิ่งที่นายกลุงป้อมทำแทนนายกลุงตู่ได้เนี่ยก็คือการบริหารราชการแผ่นดินตามพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ส่วนเรื่องการยุบสภาก็ตามเรื่องการปรับครม.ก็ตามอันนี้เป็นเรื่องทางการเมืองครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญก็อยู่ในข่ายที่นายกลุงป้อมจะทำได้หรือไม่ได้อันนี้คือประเด็นที่ต้องถกเถียงกันต่อไปโดยเฉพาะอำนาจยุบสภาซึ่งเป็นอำนาจเฉพาะตัวนะครับของนายกรัฐมนตรีตัวจริง ใช่อย่างนั้นหรือเปล่าเราเข้าใจอย่างนั้นหรือเปล่า แม่ เอาละครับเรื่องมันเยอะครับเอาเป็นว่าระหว่างนี้เนี่ยนะครับระหว่างที่กำลังยืนงงอยู่ในดงกฎหมายเนี่ยนะครับ เราลองไปดูท่าทีของพรรคเพื่อไทยกันหน่อยก็แล้วกัน พรรคนี้ก็ขยันสร้างกระแสซะจริงๆนะครับเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบหกสิงหาคมเมื่อวันศุกร์นะครับ ปรากฏว่าเด็กๆในครอบครัวเพื่อไทยซึ่งนำโดยชลน่านศรีแก้วเนี่ยก็ไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสภาคกลางทั้งหมดสิบห้าจังหวัดด้วยกันรวมทั้งหมดสามสิบหกคน มีอยู่ท่อนหนึ่งที่ ชลน่านพูดเอาไว้บอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าพื้นที่ภาคกลางเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันกันสูงมาก แล้วปัจจุบันที่ส่งผลและมีผลการตัดสินใจแตกต่างจากภาคอื่นๆก็เพราะว่าวิธีและธรรมเนียมประเพณีเป็นการเมืองระบบบ้านใหญ่ค่อนข้างมาก เราเองก็ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งที่นั่งและก็ใช้กลไกวิธีการที่ไม่เหมือนกับภาคอื่นนี่ชลน่านบอกว่าอย่างนี้นะครับ ผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่ามาเป็นครอบครัวแต่ดันกลัวบ้านใหญ่ซะอย่างนั้นแหละครับคืออะไรครับเนี่ยชลน่าน ชลน่านอาจจะเข้าใจอะไรบางอย่างผิดไปหรือเปล่าหรือไม่ก็แกล้งทำเป็นว่าไม่เข้าใจหรือเปล่านะครับ บ้านใหญ่อย่างแถวแถวชลบุรีเนี่ยหรือว่าแถวนครปฐมก็ตามมันก็คือตระกูลการเมืองนะครับเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นเจ้าพ่อก็เหมือนกับภาคอื่นนั่นแหละครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีก็ตาม ธรรมเนียมประเพณีก็ตามมันก็ต้องเหมือนกันถ้าบอกว่านี่คือการเมืองเลวทรามมันก็มีเลวทรามกว่านี้อีกนะครับ เอาง่ายๆเอาแค่ที่เชียงรายนี่แหละที่พรรคเพื่อไทยไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสวันก่อนนู้นนะครับจำได้ใช่ไหมครับ ไปนับหัวดูสิครับว่าบ้านใหญ่มีทั้งหมดกี่หลังกี่บ้านด้วยกัน มีทั้งเตชะธีรวัฒน์มีทั้งติยะไพรัตน์มีทั้งจงสุทธนามณี บ้านใหญ่แห่งเพื่อไทยทั้งนั้นแหละครับสมัยก่อนก็เป็นไทยรักไทยยิ่งกว่าบ้านใหญ่อีกเพราะว่าเล่นกลางมุ้งกันเต็มพรรคไปหมดเลยนะครับมีทั้งวังน้ำเย็นมีทั้งวังน้ำยมมีทั้งวังบัวบานแต่ละวังแต่ละวังที่ก็เป็นศูนย์กลางของบ้านใหญ่ด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ อย่างวังน้ำเย็นเนี่ยก็มีบ้านใหญ่เล็กๆหลายบ้านอยู่ในอานัตบ้านใหญ่หลักๆก็คือบ้านใหญ่เทียนทองเห็นไหมครับปกครองก็เป็นทอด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 อย่างนี้แต่ทั้งหมดเนี่ย บนสุดของห่วงโซ่อาหารคืออะไรรู้ไหมครับคือบ้านใหญ่ชินวัตรครับ เพราะฉะนั้นครอบครัวเพื่อไทยในวันนี้ผักกาดหอมสรุปเลยครับบอกว่ายังไงยังไงก็ต้องอยู่ในกำมือของบ้านใหญ่ชินวัตรนี่แหละครับ